เคยเข้าตัวนี้ บ่เคยเอาให้ลูกบีบนม
มา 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 มา
ดึงบัดนี้ เออ
เขา ดึง ดึง ดึง
ไป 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 เข้าซองยากแท้ บ่เคย ออกมาตรงนี้ครับ มาไล่ข้างนี่ครับ มันคาเอิกมันนี่ เพิ่นเอาเกอะ
อย่าเข้าใกล้ขามันเด้
บ่เชื่อแล้ว ปล่อยอาวุธได้สัตว์
อย่าโละ
แกบังเมาแล้ว เขาก็ต้องป้องกันเขาคือกัน
เอาเข้ามาละมา
เออ ไปบัดนี้ เออ เอาแนวขัด เอาเสือกขัด แน่นๆ เพื่อจำเลยพอแล้วครับบัดนี้ เอาไม้ขัดก็ได้ ไม้มาสอดเลยครับ นี่สอด เข้าไปในพุ่นตัว สอดมานี่ นี่สอดมานี่ เดี๋ยว แทงมันนี่ก่อน แทงมาหลังสิ
ดันมันเข้า
ดันดากมันเข้าไป
นี่ นี่แทงนี่ สอดนี่ สอดนี่ นั่นละ
คือสุกรนี่นะ
สอดแล้วงัด เออ โอเค งัด งัด ยาย งัด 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 ยู้ดาก ยู้ก้น ยู้ ยู้เข้าไปอีก
ดันเข้ามา ดัน
โอ้ หัวใหม่ ยู้หาม ตัวยู้ ยู้ดี
ๆ ดังมันต่ำแล้วมันบ่ไปเด้
ยัด ยายบ่งัด งัดมันอยู่มันก็เข้าไปอยู่ดอก น้อยเดียวหนึ่งแล้วมันก็ย่างเข้าไปละ งัดมา
ต่ำ เข้ามันต่ำโพด
เดี๋ยวฟ้า
งัดเข้า งัดเข้า
เดี๋ยว เอา งัด
เออ
มัดดังมันต่ำคัก
ดัน
บ่ มันได้อยู่ สำเร็จกันย่างเข้าไปก็รวมด้วยนะ อยู่เข้าไป เออ โอเค ได้การ ได้การ บ่ต้องเฮ็ดหยัง โอเค
ได้ละซ้ำนี่
เพิ่นมีน้ำเมือกบ่ล่ะมื้อเช้านี่
มีอยู่ครับ
มื้อวานมีบ่
น้ำเมือกออกตอนแลงวานนี่ ย่อยยางอยู่
ประวัติเคยผสมเทียมอยู่บ่
บ่ บ่เคยเทียม
ผสมแต่พ่อพันธุ์บ่
ครับ
แต่ได้จักลูกแล้ว
มันลูกสาม
ลูกที่สาม
ครับ
ผสมแต่
ลูกสามนี่บ่ได้เลี้ยง
ผสมแต่พ่อพันธุ์บ่เคยผสมเทียมจักเทื่อ
บ่ บ่
ก็สม 12 ชั่วโมงก่อน ครับ ก็ขึ้นแต่วานก็นี่ก็ 12 ชั่วโมง 12 14 15 ชั่วโมงแหละ โอเคแหละ
พอดี
ก็เวลาที่เหมาะสมคือ 15 ถึง 18 ชั่วโมงเนี่ยผสมเทียม
ครับ
แต่นี่ก็โอเคแล้วครับ เหมาะสมอยู่เพราะว่าเพิ่นเริ่มจะลงแล้ว
มันขึ้นนี่ แต่ลูกมันตายนี่นี่เที่ย
ครับ อวัยวะเพศเพิ่นจะ
เที่ยสามเนี่ยนี่
ปกติอวัยวะเพศเพิ่นก็บวมกว่านี้ครับ แต่ว่าเพิ่นลงแหละ คือช่วงปลายการเป็นสัดนะครับ ผสมเทียมก็พอดี
ครับ
15 ถึง 18 โอเคแหละ แต่ผสมเทียมเลย เอาน้ำมาเนี่ย ยายให้น้ำมาไว้นะครับ ตัวนี้ว่าหลวงเนาะนี่เนาะ ได้ลูกหนึ่งเลยเนาะ
สามเลยดิ
สามลูก โอ้ สามลูก มันๆ ค้ำคูณ
ตายนี่
เป็นงัวโครงการธนาคารครับ โคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ โครงการของในหลวงพระราชทานให้เกษตรกรครับ เพื่อเลี้ยง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ไว้เลี้ยงไว้ขยายพันธุ์สืบต่อไป ฮะ ไผเฮ็ดดี ไผปฏิบัติดีก็ได้นะครับเด้อ พี่น้อง ของหลวง ของค้ำของคูณ อาการหลักๆ ของเป็นสัดนี่แหละครับ ไปสังเกตง่ายๆ คืออวัยวะเพศบวมครับ มีน้ำเมือกใสครับ นี่ครับเพิ่นกะแสดงการเป็นสัดเมิดคืนแหละครับ ในช่วงเพิ่นลง ในช่วงปลายการเป็นสัดก็ทำการผสมเทียมได้ 12 ถึง 24 ชั่วโมง แต่เวลาที่เหมาะสมคือ 15 ถึง 18 ชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวผสมเทียมให้ครับ โอเค โอเค